หัวชาร์จยุคใหม่ต้องเป็นหัวชาร์จแบบ GaN G A N วันนี้จะแนะนำหัวชาร์จยี่ห้อ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์จากบริษัท อาร์ ที บี เทคโนโลยีมาแนะนำให้รู้จักกันครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ยี่ห้อ Bazic ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้น เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ลูก เป็น sub-brand ที่ถูกแยกออกมาอีกทีหนึ่ง ในขณะที่แบรนด์แม่ของเขาเนี่ยทุกคนคุ้นแน่นอน นั่นก็คือ Energea นั่นเอง โอ้โห Energea นี่นะครับเป็นบริษัทที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านของ Power Solution นะฮะซึ่งเป็นระดับพรีเมียม ทุกคนรู้จักกันดีคุณภาพสูงอยู่ในวงการมานานแล้ว วันนี้นะครับ Energea ได้ทำการแตกออกมาอีกแบรนด์หนึ่ง นั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Bazic โดยที่ดีไซน์และรูปทรงนั้นเขาจะเน้นในเรื่องของความมินิมอล แล้วทำให้ราคาเนี่ยมันย่อมเยาลงด้วย ผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นหัวชาร์จนะฮะยี่ห้อ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า หัวชาร์จที่เราเคยใช้มาทั้งหมดตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่เราจะใช้หัวชาร์จที่เป็นเทคโนโลยีแบบเดิม ที่เขาเรียกว่าเทคโนโลยีแบบซิลิคอน อธิบายง่ายๆนะครับ ผมไม่ลงลึกมากเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ในหัวชาร์จเนี่ยนะฮะ เวลาเขาจะแปลงไฟเพื่อที่จะปล่อยกระแสไฟออกมาให้เราไปชาร์จอุปกรณ์เนี่ย ข้างในเนี่ยจะมีแผงวงจร แผงวงจรก็จะมีชิปประมวลผลที่ทำหน้าที่ควบคุมการแปลงไฟเหล่านี้ ชิปประมวลผลนี่แหละครับที่เป็นเทคโนโลยีเดิมที่เราใช้กันอยู่ นั่นก็คือเทคโนโลยีซิลิคอน เหมือนที่อยู่ใน ซี พี ยู อยู่ในชิปประมวลผลตัวอื่นๆ ขีดจำกัดของชิปแบบซิลิคอนเนี่ยมันเดินทางมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันจะสุดที่ขีดจำกัดของมันละ คือสังเกตว่าพอเราใช้ที่ชาร์จที่มีกำลังไฟหรือกำลัง output สูงขึ้นเรื่อยๆ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยนะฮะโอ้โหมันจะใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งกำลังวัตต์สูง ยิ่งที่ชาร์จยิ่งมีขนาดใหญ่ และชาร์จไปเนี่ยก็กินพลังงานมาก และมีความร้อนสูงขึ้นด้วย ความปลอดภัยก็ <laughs> ต้องคิดกันตามนะฮะว่าจะเป็นยังไง มันเหมือนจะเดินทางมาสุดทางแล้วสำหรับชิปแบบซิลิคอนทำให้มนุษย์เราเนี่ยต้องค้นคว้าสิ่งใหม่ที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคต นั่นก็คือเทคโนโลยีหัวชาร์จแบบ GaN ครับ G A N คำคำนี้มาจากตัววัสดุที่ใช้ทำระดับเซมิคอนดักเตอร์หรือใช้ทำชิปประมวลผล นั่นคือแกลเลียมไนไตรด์แกลเลียมไนไตรด์เนี่ยมีคุณสมบัติสูงกว่าชิปที่เป็นซิลิคอนแบบเดิม ชิปซิลิคอนแบบเดิมนะครับเขาจะมี band gap หรือคุณสมบัติที่จะทำให้กระแสไฟไหลผ่านได้เนี่ยช่องกว้างของ band gap ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง อี วี ซึ่งถ้าเราอยากจะได้กำลังไฟสูง เราก็ต้องขยายชิปประมวลผลให้ใหญ่ขึ้น มันส่งผลให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมีขนาดใหญ่ พอขนาดใหญ่ความร้อนก็จะสูงขึ้น พอเราเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีอย่าง GaN ก็คือตัววัสดุที่เป็นแกลเลียมไนไตรด์แกลเลียมไนไตรด์เนี่ยโดยธรรมชาติของเขานะครับเขามี band gap ที่กว้างกว่า ให้กระแสไฟไหลผ่านได้ดีกว่า นั่นก็คือขนาดของเขาคือ สาม มจุดสี่ อี วี แล้วนี่คือยุคเริ่มต้นของ GaN เท่านั้นนะครับ GaN เทคโนโลยีเนี่ยสามารถพัฒนาให้มีความสามารถสูงกว่าซิลิคอนแบบเดิมได้ถึง หนึ่งพัน เท่าในอนาคต พอ GaN มีความสามารถในการส่งผ่านกระแสไฟได้กว้างกว่า จึงทำให้การทำอะแดปเตอร์หรือหัวชาร์จที่มีกำลังไฟสูงๆนะครับ มีขนาดแค่นี้เอง เล็กมากๆ เห็นไหมฮะ พอเล็กส่งกระแสไฟได้ ความร้อนก็น้อย กินพลังงานน้อย พอทุกอย่างมันน้อยลง ความปลอดภัยมันก็สูงขึ้น นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่เราเดี๋ยวเราจะใช้กันในอนาคตอีกหน่อยนะหัวชาร์จจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว วันนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน โชคดีมากที่ Energea เขาออกเป็น Bazic ออกมา ตัวนี้ก็คือทำให้ราคาไม่แพงไม่สูงมาก อยู่ในระดับราคาที่เอื้อมถึงได้ คือต้องเข้าใจก่อนนะ หัวชาร์จแบบนี้กับหัวชาร์จแบบเดิม มันราคาเท่ากันไม่ได้ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่กว่า เพราะฉะนั้นราคามันจะสูงกว่า แต่ถ้าเทียบประสิทธิภาพกับความปลอดภัยที่คุณได้แล้ว คุณจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ามากๆ อ่ะ เรามาดูคุณสมบัติของ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า กันครับ หัวชาร์จยี่ห้อ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า ตัวนี้นะครับ เป็นหัวชาร์จไฟแบบ GaN เทคโนโลยีที่มีกำลังไฟสูงสุด หกสิบห้า วัตต์ เรามาดูดีไซน์ของเขากันก่อนครับ เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ จะมีสีขาวซึ่งรูปทรงดีไซน์เนี่ยนะฮะมินิมอลมากๆนะครับ ดูดีและที่สำคัญก็คือเขามีขนาดเล็กมากๆครับคุณผู้ชม เล็กขนาดไหน ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับอะแดปเตอร์ชาร์จไฟทั่วไปที่มีขนาดสัก หกสิบถึงหกสิบห้า วัตต์ คุณจะเห็นเลยว่าหัวชาร์จของตัวนี้นะครับ มีขนาดเล็กกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เล็กกว่าดียังไง โอ้โห คนที่แบกโน้ตบุ๊กแล้วเจออะแดปเตอร์อันเท่านี้ทุกวัน คุณจะรู้เลยว่าพอหัวชาร์จมันเล็กลง แล้วชีวิตคุณมันจะมีความสุข ชีวิตคุณจะดีขึ้นแค่ไหน เล็กก็พกง่ายนะฮะ จัดเก็บง่ายไม่เป็นภาระ มีน้ำหนักเบา แล้วที่สำคัญคือหัวชาร์จตัวนี้อันเดียวใช้กับอุปกรณ์ของคุณได้ทั้งหมดเลยทั้งโน้ตบุ๊กมือถือมือถือชาร์จได้ทีเดียวด้วยตัวนี้ตัวเดียวเลย ถือว่าพกพาสะดวกมากๆ เขามีพอร์ต ยู เอส บี ให้คุณใช้งานถึง สาม พอร์ตด้วยกัน สาม พอร์ตนี้รองรับเทคโนโลยีการชาร์จเร็วทุกแบบที่มีอยู่ในปัจจุบันให้คุณได้ใช้งาน เรามาดูทีละพอร์ต พอร์ตแรกคือพอร์ต ยู เอส บี เอ เป็นพอร์ตสีส้มๆตัวนี้ ตัวนี้ก็จะรองรับเทคโนโลยีอย่าง Quick Charge สามจุดศูนย์ จ่ายไฟผ่านพอร์ตนี้ได้ที่ สิบแปด วัตต์ครับ ต่อมาครับจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C อีก สอง พอร์ต สอง พอร์ตนี้รองรับทั้งเทคโนโลยีอย่าง Power Delivery PD แล้วก็ PPS Programmable Power Supply เขาจะมี สอง พอร์ต พอร์ตหนึ่งจะจ่ายได้ ยี่สิบ วัตต์ อีกพอร์ตหนึ่งจะจ่าย สี่สิบห้า กับ หกสิบห้า วัตต์ได้ ทำให้เราสามารถเลือกใช้งานทั้ง สาม พอร์ตนี้ได้ เรียกว่าทุกเทคโนโลยีเลยทีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างถ้าคุณชาร์จ iPhone อ่าคุณใช้ iOS iPhone ตั้งแต่ iPhone แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยังไม่ออก <laughs> iPhone เนี่ยเขาต้องการ power delivery สิบแปด วัตต์ คุณจะใช้ ยู เอส บี ซี ก็ได้ หรือใช้ Quick Charge สีแดงก็ได้นะครับ ชาร์จไปเนี่ย ภายในเวลา สามสิบ นาที คุณจะได้แบตเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน นี่คือเรียกว่าเต็ม max กำลังไฟชาร์จของเขาเลย หรือถ้าใช้สมาร์ทโฟน Android นะครับ คุณชาร์จ สามสิบ นาที ด้วยพอร์ต ยู เอส บี ซี นี้นะครับ คุณจะได้แบตเตอรี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ชาร์จโน้ตบุ๊กก็ได้ เพราะตัวนี้มีกำลังไฟสูงสุดถึง หกสิบห้า วัตต์ ถ้าคุณเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กอย่างเดียวก็จ่ายไฟเต็มๆไปเลย หกสิบห้า วัตต์ แต่ถ้าคุณใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี สอง พอร์ตพร้อมกัน พอร์ตหนึ่งเนี่ยจะจ่าย ยี่สิบ อีกพอร์ตหนึ่งจะ สี่สิบห้า ก็แบ่งกันใช้สูงสุด หกสิบห้า วัตต์นั่นเอง มีหัวแปลงปลั๊กให้เลือกใช้งานด้วยนะครับ ทั้งแบบ ยู เอส และ ยู เค ถือไปใช้ประเทศไหนก็ใช้ได้ นี่ เท่าที่ลองใช้งานดูนะครับ ข้อดีของหัวชาร์จ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า ตัวนี้ก็คือ นอกจากขนาดที่เขาเล็กพกพาง่ายแล้วนะครับ อย่างที่บอกคือพอเป็นเทคโนโลยี GaN เทคโนโลยีนะครับ ความร้อนน้อยลงมาก ในขณะที่ลองชาร์จดูเนี่ย เราเอามือไปจับที่ตัวหัวชาร์จนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าอุณหภูมิเนี่ยไม่ร้อน ร้อนน้อยมาก พอร้อนน้อยมากก็ปลอดภัยมากๆไง ไม่ต้องกลัวไฟเกิน ไม่ต้องกลัวอุณหภูมิเกิน ไม่ต้องกลัววัสดุหลอมละลาย จึงทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยมากๆนะครับ แถมยังพกพาสะดวกอีกด้วย ได้เวลาบอกราคาครับของหัวชาร์จยี่ห้อ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีหัวแปลงปลั๊กทั้ง ยู เอส ยู เค ให้มาในกล่องเลยนะครับ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายดังต่อไปนี้ ร้านในเครือ คอมเซเว่น Studio เซเว่น หรือว่าร้าน Banana หรือจะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ banana dot in dot th ผ่านทางมั่นคงแกดเจ็ต Shopee Lazada สี่สองห้า Degree Gadget Thai dot net และ อาร์ ที บี Technology Official Store จะเลือกซื้อหัวชาร์จมาใช้งานวันนี้ต้องเลือกใช้เทคโนโลยีอนาคตอย่าง GaN เทคโนโลยีนะครับ Bazic รุ่น GOPORT GaN หกสิบห้า